โอเคสวัสดีครับนะครับ <coughs> สวัสดี ทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ มี บอลลูนนะครับย้อมสีนะครับไผ่สีสุกนะครับมา เอามาให้ชมนะครับว่าเป็นยังไงใกล้ๆชิด แต่ก่อนก็จะโพสต์รูปลงนะครับ อันนี้จะมา ลงคลิปให้ดูชัดๆนะครับ ว่า จะเป็นยังไงถูกใจสวยหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็น บอลลูนนะครับ16 นิ้วนะครับซี่4 มิลนะครับ ซี่นี่4 มิลนะครับ ก็66ซี่นะครับ66ซี่ ก็ลายอะไรก็ใครเคยได้ดูผ่านๆก็จะเข้าใจนะครับแต่ตัวนี้ผมจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ จะส่งไปสงขลานะครับ พร้อมกันวันจันทร์4ใบนะครับ ไปสงขลา1ใบไปกรุงเทพ1ใบแล้วก็ นครสวรรค์1ใบนะครับเอ้ย2ใบนะครับ มี3คิวแต่4ใบนะครับแต่ที่นครสวรรค์นะครับก็สั่งมา2ใบนะครับ แต่ตัวนี้ไปสงขลานะครับสงขลานี่ผมต้องส่งวันจันทร์นะครับ เพราะว่าถ้าส่งพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้มันจะติดวันหยุด เพราะว่าไปรษณีย์ทางโน้นเขา หยุดเนาะ บางที่เขาก็ไม่หยุดแต่บางที่เขาก็หยุดเนาะ เอาแบบให้ถึงไวๆก็น่าจะส่งวันจันทร์นะครับ ประมาณจันทร์อังคารพุธนะครับก็น่าจะถึงสงขลานะครับแต่ถ้ากรุงเทพนะครับ ถ้ากรุงเทพ ปริมณฑลนะครับก็จะ2 วันถึงนะครับแป๊บเดียว ก็ตัวนี้ ก็จะเหมือนกัน อันนี้เป็นสีน้ำตาลแก่นะครับไม่ใช่สีดำ นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นสีดำแต่ถ้ามองไกลๆมันก็เป็นสีดำเนาะ แต่เข้าไปใกล้ๆมันก็จะเป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลแก่นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับยังไม่ได้พ่นสีเนาะถ้าพ่นจะออกเงากว่านี้ เดี๋ยวถ้าพ่นสีทั้ง4ใบแล้วนะครับ ผมก็จะ เอามาให้ดูทีเดียวไปเลยทั้ง4ใบเนาะ ว่าจะ เวลาพ่นกับเวลาไม่พ่นมันจะเป็นยังไง ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะ อันนี้มาให้ดูว่าถูกใจสวยไหมนะครับเนาะ อันนี้16นิ้วก้น16นะครับแต่ความกว้างนี่จะอยู่ประมาณ17นิ้ว18นิ้วนะครับประมาณ17 18 17นิ้วครึ่งเนี่ยเนาะ ความกว้างตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นมาโค้งขึ้นมาเนาะจากข้างบน อยู่ข้างบนก็จะทำเหมือนกันหมด ผมจะยึด ให้แน่นแล้วก็ยิงตะปูนะครับ เก็บยิงตะปูเก็บ จะยิงข้างล่างเนาะไม่ยิงข้างบน ตอนนี้ก็ยิงตะปู ยิงตะปูนี่ ต้องเก็บรายละเอียดนะครับลายเนี่ย ลายนี้ต้องแน่นเลยนะครับต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้กาวแตะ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 ไปบ้าง เอายูนิเทนครับ ทาแล้วผมก็ถักลาย ยูนิเทนแตะบ้างเป็นบางจุดเนาะไม่ได้ทุกจุด ครับเพราะว่ายูนิเทนนี่คือติดยาวนานแน่นอนนะครับ กาวร้อนมันจะอยู่ได้แค่3ปีแค่นั้นแหละ 3 ถึง 4 ปีเนาะ ถ้าเคลือบยูนิเทนเข้าไปมันก็จะ ยาวเลยทีนี้เนาะ อันนี้ครับ ประตูมีคอนนะครับคอนนี่6เซนนะครับ ผมยกจากพื้นมา6เซนติเมตรนะครับน่าจะพอดีมาตรฐานนะถ้าสูงกว่านี้มันดูน่าเกลียด สูงเกินไปก็ไม่ดีเนาะ ข้างล่างผมจะทำขยายออกนะครับให้กว้างนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นขี้นกนะครับมันจะได้ลงไปง่ายๆไม่มาติดตามซี่ตามอะไรเราก็ขยายสักประมาณ นิ้วครึ่งไม่ถึงนิ้วครึ่งหรอกประมาณนิ้วกับ2หุ่นประมาณนั้นหุ่นหนึ่ง2หุ่นเนี่ย ก็ มานะครับ ซี่ก็4 มิลนะครับ ค่อยๆจัดนะครับจัดแล้วก็ล็อกยิงล็อกยิงล็อกครับให้เสมอกันนะครับ ปัญหาคือถ้ามันจะห่างจะเท่ากันเป๊ะเลย มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากเนาะเอาแค่ใกล้เคียงนะครับเนาะแต่ ด้านข้างต้องให้เสมอนะครับ เดี๋ยวหัวนกมันจะมาติด ตายคอหลอ <laughs> ก็โอเคทุกอย่างก็ สวยงามนะครับ ประตูแค่เอามือลูบขึ้นไปนะครับ แล้วลงมามันก็จะล็อกอัตโนมัติเองมันเอง สวยงามมากตัวนี้เนาะ จะขึ้นอีก2ใบนะครับ4ใบนะครับตามคิวนะครับถ้าได้ดูก็จะเป็นของคุณ ใครไม่รู้แต่รู้ว่าจะสั่งเจ้าละ2ใบนะครับคิวละ2ใบก็คือบอลลูน2ใบ คนละ2ใบก็เป็น4ใบผมจัดการเตรียมเรียบร้อยแล้วรอประกอบอย่างเดียวนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับผมต้องจัดการเองหมดทำเองหมดมันก็ช้าหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ว่าผมลีลานะครับทุกอย่างนะครับตั้งแต่ซี่ ต้องไปตัดไม้ต้องมาเหลาต้องมาแช่น้ำยามานั่งขัดให้ตากแดดเนาะ กว่ามันจะได้ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจ ก็ทักมาได้คิวก็ถือว่าก็ต้องรอนะครับ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องรอนะครับ ใจผมก็อยากมีกรงนกวางไว้สัก10 ใบ20 ใบ20 ลูก30 40 50 ลูกประมาณนั้นเนาะเวลาโทรมาผมก็จะส่งให้เลยแต่มันทำไม่ทันนะครับ มันไม่ใช่ว่าขายดีอะไรหรอกแต่ว่ามันใช้เวลานะครับกรงแต่ละใบใช้เวลาประมาณ20 วัน นะครับ ไม่เกิน20 วัน กรงแต่ละใบเนาะ และถ้าเราก็รวมกับเวลาเราเหลาเราไม้อะไร มันก็เกือบเดือนนั้นแต่ละใบ แต่เวลาประกอบมันก็ใช้เวลาแค่ 3-4 วัน ไม่เกิน4 วันก็เสร็จ แต่เราทำเตรียมอุปกรณ์นะมันใช้เวลาหลายวันนะครับ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำ ถ้าต้องการไวไม่ต้องแช่ก็ได้ คือเหลาประกอบพ่นสีให้เลยนะครับ ไม่เกิน5 วัน เสร็จนะครับไม่เกิน7 วันรอรับของ ถึงบ้านแน่นอน7 วันนะครับ ไม่ต้องไปแช่น้ำยาไม่ต้องไป ปานีตไม่ต้องอะไรมากมาย นั่นแหละครับ ผมจัดให้เลยแป๊บเดียวเสร็จ โอเคนะครับเข้าใจ ก็ฝากทาง เพจด้วยนะครับ ฝากทาง YouTube นะครับเขาไปดูคลิปมากเยอะแยะนะครับเป็นพันคลิป ที่ผมลงไว้กรงนกผมไม่มีแค่2 แบบ 3 แบบนะกรงนกผมมีทั้งหมด15 แบบ กรงนกผมนะ15 แบบนะครับเนาะถ้าใครสนใจ อยากเข้าไปดู YouTube นะครับเชิญได้เลยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ